น้องเป้เป็นช่างต่อขนตาอยู่แล้วแล้วเป็นครูสอนต่อขนตาด้วยวันนี้มาเรียนเทคนิคกับพี่เอ๋เป็นไงบ้าง
ก็มีอะไรใหม่ ๆ ที่เรายังไม่เคยรู้นะคะ ในเรื่องของขนตาเยอะเหมือนกันค่ะ ก็ได้เทคนิคกลับไปค่ะ
เอาไว้สอนลูกศิษย์ต่อเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำงานที่ร้าน
แล้ววันเนี้ยได้อะไรจากพี่บ้างอีกเนาะ
นอกจากขนตาใช่ไหมคะ เอาจริง ๆ ก็คือว่าได้รับพลังดี ๆ พลังบวกข้อคิดการใช้ชีวิต
อืมอืม
เพราะบางทีอะห่างครูไปนาน <chuckles> พอห่างครูไปนานรู้สึก mindset
มันขาดของขาดของ
มันก็จะเป๋ไปเป๋มา แต่พอมาหาครู
เออ
เงี้ยค่ะ เรามี mindset ที่ชัดเจน เพราะว่าครูเป็นตัวอย่างของความชัดเจน
เออ เออ
อา <chuckles> ก็เลยอยากมา
เออนะคะน้องเป้บอกว่าครูให้จัดคอร์ส2-3
ค่ะ
เดือนจัดที
ใช่ ค่ะ
<laughs> ห่างครูมากไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ๆใช่ค่ะ มันเหมือนขาดพลัง
ขาดพลัง
ใช่
จริงๆเป้มีของอยู่แล้วนะเอาออกมาโชว์ทุกวันได้นะลูกนะใช่ไหมนะใครอยากดูไม่ดูเราทำให้เทวดาดู
อ๋อ โอเคค่ะ <chuckles> โอเคค่ะ
ถูกไหมเราคิดอย่างนี้ เราอ่ะตัวพี่เองนะพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ได้ทำความดีให้มนุษย์ดู ถามว่ามนุษย์เนี่ยพวกเนี้ยมีอะไรที่จะมาช่วยพี่ได้
อืม
เธอจะประทานอะไรพี่
<chuckles> ไม่มี ไม่มีค่ะ
ถูกไหมเธอจะประทานอะไรพี่
ประทานความหนักใจให้ครู
แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ได้
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
ในเมื่อลูกเขาทำความดีเขาก็ให้รางวัลอ่ะทำดีได้รางวัลไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเธอทำดีทุกวันเธอไลฟ์ทุกวันมีคนกราบผัวทุกวันมีคนรักลูกทุกวันมีคนพูดจาดีกับลูกทุกวันมีคนทำดีกับลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็แล้วแต่
อือ ๆ ๆ
หรือพูดดีกับเพื่อนให้กำลังใจเพื่อน
ค่ะ
หนึ่งคนที่ทำ เป็นเสบียงบุญปิ๊ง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 
อืม
เห็นไหมแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะปูเป้ให้รางวัล
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเอาข้อคิด
โอเค
เอาวิธีนี้ไปใช้ จะได้แบบว่ามีพลังทำทุกวัน ค่ะ
ทำงานถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้าเพราะเราเป็นเรียกว่าพี่เป็นสาวกเนอะใช้สาวกอันดับหนึ่ง
ค่ะ ๆ <chuckles>
<laughs> นะคะทำให้เป็นเราเป็นลูกรักแล้วเขาก็จะประทานสิ่งที่เราอยากได้
อืม
นะ
ค่ะ
เห็นไหมประทานหุ่นสวยๆมาให้เนี่ยธรรมดาที่ไหนเนี่ย
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ <chuckles> เปลี่ยนไปเยอะมากเลย ค่ะ <chuckles>
<laughs> เอาอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวถามว่าเรื่องนี้